วันอาทิตย์นี้ ขอส่งความสุขสวัสดี มาถึงทุกทุกท่าน สวัสดีวันนี้ ขอโชว์ พระกริ่ง อรหัง หรือส่วนมากเขาเรียกพระกริ่งปวเรศวัดราชา สร้างเมื่อพ.ศ. 2498 ก็อายุอานามพระองค์นี้ก็พอๆกับผู้พูดอยู่ขณะนี้ หลายท่านก็ชอบ สนใจ ถามว่ายังมีไหม ก็บอกว่ามี ยังมีอยู่ ยังสามารถตอบสนองความต้องการ ของท่านที่ ประสงค์จะมีไว้บูชาได้อยู่ แต่อันนี้ต้องถามหลวงปู่ พระพรหมวชิระมงคล เจ้าอาวาส หลวงปู่ท่านรักมากหวงมาก ยังไม่ให้ใครดูแล หลวงปู่ดูแลอยู่เอง แต่ต่อไปนี่อาจจะมอบให้พระรูปใดรูปหนึ่งของวัด เข้ามาช่วยดูแลก็ได้ เพราะว่าหลวงปู่ก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ ก็ขอ แจ้งข่าวว่าทุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดี วันอาทิตย์ ฝนก็คงจะมีบ้าง เพื่อให้ชื่นฉ่ำช่ำชื่นหัวใจ ไม่ให้ร้อนเกินไป แต่มีบ้างมีบ้าง จะเพื่อจะหมดฝนในการนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขสวัสดีตลอดวันอาทิตย์นี้ แต่ก็ไปพบกันใหม่วันจันทร์ สวัสดี